ครับตอนนี้ก็มี ท่านอาจารย์ดวงจันทร์ ป่าซักในร่วมบริจาคแถมหนึ่งร้อยบาทนะครับตำนวนที่ก็ขอให้บุญจำบุญจูนะครับผม บุญบารมีหลวงพ่อปู่จางในคุ้มครองครับ นั่งไหนก็ได้คุณแม่ครับ โอ้ตอนนี้ครับพระรับไปไหนนะครับอ่าตอนนี้นั่นครูบา วัดดอยน้อยมานะถึงแล้วนะครับ